กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อคุณธัญรักษ์หรือคุณฝนจากศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยยังอยู่กับเรานะคะมีเคสอะไรที่
ค่ะ ค่ะ
เกิดปัญหาหรือเปล่าคะ
อย่างในกรณีบิตคอยเนี่ยจริงๆเข้าใจว่าตั้งมาเกือบประมาณ 7 ปีแล้ว
ค่ะ
คือจริงๆจะแนะนำนี้ค่ะ คือคนที่บิตคอยเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ที่ควรจะต้องรู้ไว้ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว เพียงแต่ว่าผู้ที่จะเข้าไปเล่นเนี่ยต้องเข้าใจกลไกมัน
ค่ะ
แล้วต้องเข้าใจความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องจริงๆ
ค่ะ
ตอนที่สูงที่สุดเนี่ยมูลค่า1บิตคอยเนี่ยเคยแลกได้แบบเป็นพันดอลลาร์
เหรอเป็นพันดอลลาร์เหรอคะ
ใช่ใช่ สูงกว่าพันดอลลาร์ใช่
โอ้หลายหมื่นเนาะ
ประมาณนั้น ตอนนี้เนี่ยลดลงมาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าดอลลาร์ ยัง
จากพันเหลือโอ้หายไป600
ลดละ <laughs> ประมาณนั้น ในช่วงที่มันเหวี่ยงเนี่ย
อืม
มันเหวี่ยงได้จากความไม่มั่นใจนี่เหวี่ยงทีละ 20-30%
โอ้โห
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นความเสี่ยงหนึ่งที่คนที่จะเล่นในเรื่องของ Bitcoin หรือมองว่า Bitcoin เป็นทางเลือกในการลงทุนต้องรู้เอาไว้ คือมองอย่างเป็นกลางนะคะ
ค่ะ
คือในโลกปัจจุบันเนี่ยสังคมทุกสังคมอะค่ะกำลังจะโยกตัวเองไปจากการใช้เงินสด
ค่ะ
ไปสู่การใช้การ์ด
ค่ะเหมือนอะไรเด็กสมัยนี้เขาใช้บัตรแรบบิท
แล้วก็ ทำนองนั้นเลย
ขึ้นรถไฟฟ้าซื้อของไม่
ใช่ไม่ถือแล้วถือเงินเยอะๆอะไรเนี่ย
เอาบัตรแรบบิทติดติดติดเดินไปหาติดติดดูสิ่งอย่าง
ใช่ ใช่ มันคล่องตัวกว่าการทำธุรกรรมมันถูกกว่า มันเร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะวิ่งจากการ์ดสุดท้ายมันจะไปที่ cashless หรือไม่ใช้เงินสด ซึ่ง virtual currency เนี่ยคือมุมปลายๆละ เพียงแต่ว่าการพัฒนามันต้องแก้ไขบางอย่างอ่อน
รอพัฒนาการ
มันถึงจะเสถียรขึ้นดี
เป็นความรู้เอาไว้เขามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมแล้วกันแต่ที่สำคัญก็ต้องพิจารณาความเสี่ยงการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงโปรดพิจารณาให้ดีด้วยเหมือนกันวันนี้ขอบพระคุณมากๆได้ความรู้มากเลย
อืม อืมอืม อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณธัญลักษณ์ชระชัยสุรพลนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทศูนย์วิจัยเกษตรกรไทยขอบพระคุณมากค่ะคุณธัญลักษณ์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ